แก้วใส่สวยค่ะนกกระเชนนกสปา and Eyebrow Beauty นะคะอาจารย์นกแก้วและก็คุณอันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องสักคิ้วนะคะ มีคนถามมาเยอะมากว่าเครื่องสักคิ้วเนี่ยที่แบบว่าเขาแถมแบบอย่างเงี้ยตามห้องตลาดทั่วไปซื้อถูกๆอันละพันสองพันสามพันเนี่ย มันต่างกันยังไงกับเครื่องดิจิตอลแล้วเครื่องไฮโดรเจนิกต่างกันยังไงคะ
ค่ะ
ต่างกันยังไงคะต่างกันยังไง
โอ้การใช้งานค่ะ การใส่เข็มก็แตกต่างนะคะ นี่จะเป็นเข็มอย่างนี้มีปลอกแล้วก็เข็มเป็นอย่างนี้ค่ะ
ดึงออกได้
ดึงออกได้
วุ่นวายไหมมันจะใส่เข้าไปได้
คุณวาย สีอยู่ในนี้ด้วยค่ะ
อ่ะเอาทีนี้มาดูว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ เรามาทดลองกันว่าจริงไหม
ค่ะ
นะคะอ่ะใส่เข้าไปนะใส่ปลอกเข้าไปอีกค่ะ เนี่ยระวังที่มือนะคะ เวลาปลอกมันหักมันงอมันว่าแบบเข็มมันไม่เสถียรระวังที่มืออ่ะโอเค อ่ะปิดไว้ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่องมาตรฐานหรือเครื่องปากกา ซึ่ง มีใช้ทั่วไปนะคะขายเวลา เรียนพร้อมอุปกรณ์ที่ตัวนี้แหละค่ะที่แถมนะคะ แล้วหารู้ไหมนะ อาจารย์อัดวิดีโอแล้วก็มาล้างเครื่องให้ดูบ่อยมากแล้วคนก็แบบโทรส่วนตัวมาเลยแบบเยอะอาจารย์คือหนูใช้เครื่องมา ห้าปีหนูไม่รู้ต้องล้างเครื่อง หนูไม่รู้เลยแล้วเครื่องพังบ่อยมากนะคะข้างในเป็นสนิมโคลกเลยพังบ่อยมากไปซ่อมที่ไหนซื้อแล้วซื้ออีกแบบซื้อกี่เครื่องนะคะ แล้วเพิ่งรู้นะคะว่ามันสกปรกหนูถึงว่าหนูสักคิ้วแล้วทำไมเอาเครื่องแบบถอดเข็มทิ้งของปอกทิ้งแต่พอเอามาใส่เข็มใหม่ใส่ปลอกใหม่เอาไปใส่ปากสักปากปากดำ
ค่ะ
ปากดำแล้วทำไม พอสักคิ้วอีกคนนึงแล้วเป็นสีแบบเลอะแบบเขอะไปหมดเลยอะ แล้วไปล้างคิ้วก็ล้างไม่ได้หนูงงมากจนมาเจอที่ใจอ๋อหนูเพิ่งถึงบางอ้อว่ามันไม่สะอาดเลยนะคะเอาทีนี้เรามาดูกันอันนี้คือต้องทำแบบนี้แล้วก็เอาไปทิ้งก็ใส่เครื่องใหม่อันนี้คือเวลาสักแล้วเนี่ยมันเป็นไฮโดรเจนิกเป็นดิจิตอลนะคะเวลาทิ้งเข็มเนี่ยเนี่ยเลือดกับสีจะเข้าแค่นี้ เข้าในเครื่องได้ไหม
ไม่
ไม่ได้แล้วเห็นไหมคะจะเข้าไม่ได้แล้วในเข็มในเครื่องจะเข้าไม่ได้แล้วทิ้งได้เลยนะคะพวกเนี้ยตัวเนี้ยอ่าเป็นซูเปอร์พุทแปดแปดที่อาจารย์ทำออกมานะคะจะมีตัวเนี้ยแปดพันห้าแล้วก็มีตัวนี้ห้าพันห้า ตัวนี้จะเป็นระบบเดียวต้องใส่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 สายชาร์จส่วนตัวนี้เป็นสองระบบนะเหยียบเท้าก็ได้ไส้ไม่ไม่ติดไม่อะไรก็
สามารถทำงานได้
สามารถทำงานได้อีกห้าชั่วโมงเนาะอีกห้าชั่วโมงนะคะไม่ต้องงงค่ะว่าเขาทำอะไรนะบนบนคิ้วคุณอ่านไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าอาจารย์คือ
ขอร้องอาจารย์ค่ะอยากสวย
คือเราต้องการเปลี่ยนสีคิ้วอาจารย์เปลี่ยนประจำลองสีนี้ลองดูเปลี่ยนตรงนั้นไปไงเราจะเทสกันแต่เราจะไม่ลองกับลูกค้าเราจะลองกับพนักงานที่ร้านลองอาจารย์เองลองทุกๆอย่างเพื่อให้ดีที่สุดนะลองดูเปลี่ยนสีเป็นยังไงแล้วใครทำสีนี้ แล้วอยากให้มันเข้มกว่านี้เอาสีไหนลงไป ถ้าสีที่มันเข้มอยู่แล้วอยากให้มันจางลองเอาสีไหนกบลงไปหรือว่าจะ drop หรือจะล้างทำยังไงดีเราพยายามทำกันตลอดเวลาค้นคว้าหาความรู้ตลอดเวลาสิบหกปีที่ผ่านมาอาจารย์บอกเลยว่าปัญหาเรื่องเครื่องกับกับสีมีมาตลอด จนต้องตัดสินใจผลิตเองทั้งเครื่องทั้งสี ดีมากๆเอ่อเครื่องที่ใช้ผลิตเอง ใช้อยู่ประมาณหกเดือนเป็นเป็นเครื่องนี้นะคะมันจะมีสองหัวนะคะเป็นยี่ห้อของอาจารย์เองเลยนะคะนี่ อย่างดีเลยมาดูว่าเข็มกับเครื่องต่างกันยังไงนะคะส่วนสีนะคะเป็นตัวนี้นะคะ ของอัลฟานะคะ อันนี้ทำกับอาจารย์อ้อมนะคะทั้งทั้งเครื่องและเข็มนะคะตัวนี้ห้าพันห้าทีนี้เรามาดูการว่ามันต่างกันยังไงอ่ะคุณอ่านลองเทสดูสิ อืม
เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ
อืม
เปิดเครื่องเลยค่ะ
อ่าโอเค
ปรับเข็มนะคะแล้วแต่งานนะคะที่เราจะใช้ค่ะ
ดู สีดูสีมา มาดูกันค่ะว่าเส้นคมขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะว่าสีมันจะไม่เลอะเห็นไหมคะมันจะเดินตามเส้นเป๊ะเลยสีไม่มีเลอะเลยค่ะเห็นไหมคะ อืม แล้วเอ่อเครื่องมันจะเสถียรมาก เวลาแบบมันได้รอบมันถึงจะปล่อยสีออกมาถ้าทำเร็วสีจะไม่ปล่อยทำช้าก็แบบมันจะหยุดสีเอาเลยออกมาเลยจะหยุดสีเองเลยนะ เนี่ยดีมากๆเลยนะ โอเคไหมอ่ะลองดูไอ้พอพออย่างนี้ พอหอมปากหอมคอนะคะเสียเวลาเยอะนะคะเราอัดวิดีโอนานๆไม่ได้อ่ะต่อไปค่ะ
ตัวนี้เครื่องปากกานะคะ
ส่วนนี้เป็นเครื่องที่เครื่องปากกาที่เขาชอบแถมกันจังใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชอบแถมกันจังใน
ดูสีขึ้นมา
เรียนพร้อมแบบอุปกรณ์แบบนี้แหละค่ะ
ก็เช็ดเหมือนกันนะคะ สังเกตว่าเช็ดแล้วน้ำก็ยังไหลน้ำสีก็ยังไหลออกมาจากกระบอกนะคะ
อืม อืม ดูดน้ำมาอีกค่ะน้ำมัน
สั่นมากเลยค่ะ
เออสั่นเครื่องเครื่องแรงด้วย เครื่องแรงและก็สั่นมากๆนะคะ เครื่องแรงแล้วก็สั่นมากๆเลย อ่ะ ลองดูถ้ามันจะดูดไม่ได้ คือปรับยากมากไม่ว่าทั้งหัวอะไรปรับยากมากๆแล้วก็เลอะ
ไหลออกมาเลยค่ะ
อืมก็เลอะเช็ดแล้วเช็ดอีกอยู่นั่นแหละ
เช็ดอีกเช็ดอีก
แล้วก็เสียงดังแล้วก็เครื่องแบบน้ำไหลเยิ้มเลยค่ะกระเด็น เส้นมันจะไม่คมนะ แล้วมันจะปล่อยสีออกมามันมันจะปล่อยไม่ได้
มันไม่เสมอกันนะ
มันจะไม่เสมอกันเวลาปล่อยสี แล้วบางทีมันพ่นด้วยนะ
สี สีไม่ออกแล้วค่ะเราต้องใช้
ดูเข้ามาอีกดูไม่เยอะ ดูไม่เยอะ
อืม
อืม รถเครื่องมันจะแรงมากๆเลยนะคะ
มันเลย
มันจะเลอะมันจะกระเด็นมันจะแรง ทำช้าๆแล้วนะคะเนี่ยนี่เข็มหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะทั้งสองตัวเลยนะก็เข็มหนึ่งนี่ก็เข็มหนึ่ง งานมันจะออกมาต่างกันเยอะเลย ทำช้าเหมือนกันเลย
ถ้าออกเยอะมันก็เยอะถ้าหมดก็คือไม่ไหลเลยนะคะ
อ่าใช่คือเครื่องพวกนี้นะเดี๋ยวมาอีกค่ะหมดแล้วนะมันไหลออกไปแป๊บหนึ่งมันก็ออกแล้ว คือถ้ามันออกเยอะมันก็ออกเยอะเลย
คือต้อง
คือถ้าทำแบบเท่าเท่าถ้าช้าเขาตัวตัวนี้นะคะ มันก็จะแบบไม่ออกสีเลยนะ
ค่ะ
ถ้าทำช้าถ้าทำเร็วเข้าตัวนี้จะไม่ออกสีถ้าทำช้าก็คือกอง สีกองอืมเนี่ย
กอง
นะเส้นจะต่างกันมากเลยงานเนี่ยเห็นไหมนะ สีมันจะออกแบบ นะ มันจะเลอะเลอะเขอะเขอะบางทีคนเป็นช่างใหม่ทำนะคะ ก็จะกลายเป็นว่ายังไงฮะช่างใหม่ทำ
ได้คิวใช่
หาเส้นไม่เจอ อันนี้คือสร้างช่างนี่เซียนแล้วนะคะเนี่ย
ได้ขอบสองขอบ
<laughs> ได้สองขอบนะอันนี้คือเห็นไหมดูการของสีต่างกันไหมคะ ดูสีที่แตกต่างเห็นไหมดูดูเม็ดสีต่างกันไหมคะเห็นไหม มันจะเลอะจะเคลอะออกมาเลยเห็นไหมเห็นชัดมากๆเลยไหม
อืม
แล้วก็เดินช้าแล้วเท่ากันนี่แหละ มันยังไม่ได้เลยไหมคะเนี่ยมันออกตามข้างรูเนี่ยโอ้บางอนบาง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 เครื่องนะพ่นกระจายนะ
ค่ะกระเด็นเต็มหน้าลูกค้าเลย
กระเด็นเนี่ย อันนี้คือเครื่องรุ่นนี้ดีสุดเลยนะนี่
ค่ะ
รุ่นนี้คือรุ่นที่ดีสุดถ้ารุ่นที่เขาอยากแถมแบบการเรียนการสอนหรืออะไรอย่างเงี้ยโหแย่มากบางอันกระเด็นกระดอนเต็มหมดเลยค่ะ ไปกันใหญ่เลยนะโอเคอ่ะทีนี้มามาดูทีนี้มาดูอีกนึงนะคะ มาดูการล้างอ่ะทีนี้อามาทีนี้ นี่คือสาระสำคัญทำไมถึงต้องมานั่งคุยอ่ะ เครื่องนี้ทำเสร็จแล้วทำยังไงคะ ถอดทิ้งเลย
ก็คือหมุนเข็มทิ้งเลยค่ะ
เอาทิ้งแต่ของแดงมาของแดงมา หมุนหาทิ้งเข็มทิ้งได้เลย อันนี้ที่หมายถึงเครื่องที่เป็นเครื่องของอาจารย์นะคะเป็นไฮโดรเจนิกหมุนเข็มทิ้งได้เลยนะคะทิ้งอ่ะในทางปักไปเลยสมมติว่าทิ้งไปอ่ะแต่ทีนี้ตัวนี้ ทิ้งเข็มได้ไหม
ได้
ทิ้งได้ไม่ใช่ไม่ได้ทิ้งได้ ทิ้งอะไรนี่ได้ กระบอกก็ได้เข็มก็ทิ้งได้อ่ะทิ้งไปปุ๊บเข็มก็ทิ้งไปพยายามให้มีถังแดงเสร็จลองมาดูกันว่าส่วนลูกค้าคนต่อไป จะรอสักอยู่
สับปากทิ้ง
จะรอสักคิ้วสักปากอยู่หรืออะไรก็แต่นอนรอเรียนกันหมดแล้วอ่ะถูกป่ะ
ค่ะ
เราเห็นในใน YouTube เยอะมากในเฟซเยอะนอนเรียนกันเลยรอกันเลย ใส่เข็มเข้าไปใหม่ป้า มาใส่เข็มเข้าไปใหม่เนาะใส่สินะ แกะ คือคือคือคุณไม่ได้ไปฆ่าเชื้อเลย คุณไม่ได้ไปล้างเลยอ่ะแกะจะจะเลยค่ะ ใส่เข็มเข้าไปใหม่เลยอ่ะเข็มใหม่นะคะใส่เข้าไปดู เข้าไปดูเดิม นะ ปอกเข็มอ่ะใส่เข้าไป
ปอกก็ปอกใหม่นะคะ
ก็ปอกใหม่อ่ะ เรามาดูกันว่าคุณมั่นใจว่าอันนี้สะอาดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนปอกแล้วเอามาดูกันนะคะว่าสะอาดจริงไหมมาดูใกล้ๆค่ะ อ่ะ สะอาดเนี่ยเอาเอาให้ชัดๆนะคะชัดๆนะคะ มาดูกันว่ามันสะอาดจริงหรือเปล่านะ ว่ามันมีน้ำอยู่ในนี้ไหม สักพักหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันแบบออกมาเยอะมากๆอ่ะ ถ้ามองอย่างเงี้ยไม่เห็นอ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บนะคะ พอสักพักหนึ่งเวลามันเจอ อ่ะพี่มาดูตรงนี้ ทำเลยชู่ๆชู่ๆนะคะแล้วเราไปเจอผิวคน ไปเจอเนื้อคนไปเจอผิวคนนะคะมาดูว่าเป็นยังไง พอเขาซักไปสักพักหนึ่งแล้วทีนี้ดูดสีเข้าไปอ่ะมาดูอันนี้ยังไม่ดูดสีนะ ยังไม่ดูดสีนะคะยังไม่ดูดสีนะอ่ะถอดเข็มออก ทีนี้ยังไม่ดูดสี ทีนี้พอเราดูดสีบ่อยๆเข้าปุ๊บ คุณดูความสะอาดหรือความสกปรกในในเครื่องนี้ ว่าเยอะขนาดไหนนะคะ โอ้ยน้องคือสู เราจะต้องปล่อยสักพักหนึ่งนะคะ มาดูว่าหลังจากสักคนไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมีขี้ฝุ่นมีนี่มาดูสิคะเห็นเยอะไหม เราต้องเปิดไว้สักพักหนึ่งเปิดค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ ดูดิสีสกปรกเยอะไหมเต็มเลยค่ะเนี่ย
ใช่
ถ้าสักคนคนหนึ่งได้นะจะสีประมาณนี้ แล้วคุณคิดว่าสะอาดแล้วเหรอเนี่ย ถ้าเราไปดูดสีมาก็เป็นยังไงคะ อันนี้คือดูดูดสีนะถ้าบังเอิญว่าทำคนแล้วแบบว่ามันมีเลือดมีหนองอะไรนี่จะเยอะไหมทีเนี้ย
ค่ะ
เห็นไหมว่าเปลี่ยนไปเลย
อันตรายมาก
เนี่ยเอามาดูทีนี้ ทิชชู่ อ่ะ มาดูนะเนี่ย ดูดิคะ มันสกปรกเห็นไหมคะดูดิ ดูดิเห็นไหมเห็นมันเป็นจุดๆไหมตรงตรงที่ใส่รูเข็มเห็นไหม เนี่ยเวลาจุดลงเนี้ยเนี่ยสีทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ สีทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยปล่อยในรูออกเนี่ยสีทั้งนั้นเลย คุณปลอดภัยยังเห็นเนี้ย เนี่ยจากเข็มเนี้ยจากเข็มเนี้ยเนี่ยเท่านั้นเนี่ยเข็มนี้ เปลี่ยนมาเป็นเข็มนี้เมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเข็มนี้แล้วมาปล่อยออกอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เครื่องเดียดสีแบบที่อยู่ในเครื่องอีกเยอะเลยอะแล้วคุณคิดดูว่าคนจะติดโรคได้ไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ มันปลอดภัยตรงไหนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะปลอดภัยตรงไหนเนี่ยดูดิ เนี่ยมันไม่สะอาดเลยดูเต็มไปหมดเลยอะ พอลูกค้าเห็นแล้วแบบมีคนเห็นที่ตู้อาจารย์สองครั้งเขาบอกยุ้ยคิดย้อนหลังแล้วกลัวมากเลยแม่เนี่ย เนี่ยเต็มเลย
ค่ะ
มันต้องสักไปสักพักหนึ่งนะมันจะเห็นเลยว่าดูดิ มันยังมีรอยอย่างนี้อยู่เลยทีนี้อ่านวิธีรักษาจะจะบอกนะคะถ้าใครยังใช้เครื่องตัวนี้อยู่วิธีรักษาให้คุณถอดถอดตัวนี้ออกค่ะ แล้วก็เปิดใส่น้ำล้างแบบนี้แหละค่ะเปิดเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำเปล่าอะไรก็ได้แล้วก็ใช้ตู้ sterile ตู้ฆ่าเชื้อนะคะถ้าใส่ตู้ฆ่าเชื้อไปเปิดผ้าม่านออกแป๊บนึงเปีย เอ่อหนูเปิดดู ส่องไปตู้ฆ่าเชื้อลูกไปตู้ฆ่าเชื้ออ่ะแค่นั้นแหละอ่ะก็เดินออกมานะคะ ให้เอาใส่ตู้ฆ่าเชื้อแบบนี้ทุกครั้งนะคะถ้ามีเครื่องแบบนี้นะคะ กลับมาค่ะ เพราะในสถาบันหรือโรงเรียนอาจารย์มีทุกอย่างครบหมดค่ะ ใส่ตู้ฆ่าเชื้ออย่างเมื่อกี้ แต่รุ่นนี้อาจารย์ไม่ใช้แล้วแต่ตู้ฆ่าเชื้อเรามีเพื่ออะไร ค่าเนี่ยอุปกรณ์สแตนเลสแหนบเนิบเนี่ยอาจารย์ฆ่าเชื้อหมดที่เนี่ยนะคะเราสะอาดบ้านเราฆ่าเชื้อหมดเลยไอ้อย่างเงี้ยถามว่า
อุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์สักคิ้ว
ถ้าไปสักร้านนั้นน่ะแล้วเขาไม่มีตู้ฆ่าเชื้อคุณคิดว่าสักกันไหมทีเนี้ย
ไม่เลย
อาจารย์สักกันเอาไหมวันนี้
ไม่เอาค่ะ กลัว
<laughs> กลัวเนาะ
ค่ะ
แต่ลูกค้ารู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
พอลูกค้ามาเห็นเห็นความรู้ตรงนี้โอ้โหลูกค้าบอกอาจารย์นกแก้ว เยี่ยมมากเราขอบคุณมากๆเลย นะพอเราไปทำแล้วก็ประกอบใหม่ประกอบใหม่เสร็จแล้วค่อยเอามาวางไว้ การฆ่าเชื้อต้องประมาณสามสิบนาทีนะคะฆ่าเชื้อประมาณสามสิบนาทีถึงจะทำได้ส่วนตัวนี้อ่ะ มาดูกัน เนี่ยมีเข็มถามจะเอาอะไรไปรูไปล้างอะไรออกนี่ ดูนะ อ่ะดูนะ เอาอะไรไปล้างออกคะ เนี่ยสบายไหมคะ อะไรไปล้างออกคะอืม นี่ สบายไหมคะไม่มีอะไรเลยคือสะอาดปลอดภัยพวกนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเข็มเลือดมันไหลแค่นี้สีมันไหลแค่นี้ไม่มีรูอากาศด้วยไหม ก็ทิ้งไปสิจะจบง่าย เข็มจะแพงกว่านิดนึงเครื่องจะแพงกว่านิดนึงลงทุนเถอะค่ะนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าอาจารย์ฝากไว้นะคะลูกค้าท่านใดมีความรู้ตรงนี้แล้วเวลาเข้าร้าน ทำคิ้วทำยังไงคะ
สังเกตค่ะ
สังละคือเอาอย่างนี้เราสบายใจใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์นกแก้วทั่วประเทศไทยมีตู้ฆ่าเชื้อแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะมีถังทิ้งเข็มเรียบร้อยแล้ว ทิ้งที่สาธารณสุขเขาจะมาเก็บเดือนละสามร้อยบาทหรือว่าคุณทำให้เต็มเต็มถังนี้แล้วค่อยห่อไปที่โรงพยาบาลก็ได้เขาก็รับทิ้งให้นะคะสะอาดปลอดภัยมากถ้าลูกศิษย์อาจารย์นกแก้วต้องมีถังแดงต้องมีตู้ฆ่าเชื้อ
และเครื่องที่ปลอดภัย
เครื่องที่ปลอดภัยเครื่องอย่างนี้ไม่ใช้กันแล้วเอาไว้เกาหนัง
ค่ะ
เอาไว้ฝึกหนังดีกว่านะคะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยไอ้พวกที่เรียนพร้อมอุปกรณ์แล้วเครื่องแบบเนี้ยคุณถามก่อนว่าเรียนพร้อมอุปกรณ์เขาแถมเครื่องอะไรคุณ นะแล้วคุณจะได้รู้ว่าไอ้ที่แถมอุปกรณ์อาจารย์ไม่แนะนำแนะนำให้แบบ เรียนราคาเท่าไหร่ เรียนอะไรบ้าง เรียนกับใครทำงานได้จริงไหมแล้วลูก
ทำให้คุณคุ้มจริงหรือไปคิดดี
เออใช่ หรือว่าเขาหลอกคุณไปเรียนมีเยอะมากที่เรียนโรงเรียนเห็นไหมคะอาจารย์เยอะมากเลยได้สียายี่มาสองได้สองขวดยาชาหนึ่งแล้วกันนี้ก็แผ่นหนังกระเป๋าไปเขาเรียกอุปกรณ์แล้วพอทำงานได้แล้วจริงๆมีแค่นั้นเหรอคะ มันมีเยอะมากอุปกรณ์แต่สแตนเลสก็ใช่สีก็ใช่ที่หนังแกะหมายถึงเข็มก็ใช่ทุกอย่างอุปกรณ์หมดอะแต่เขาเรียกแค่สียาชาเครื่องก็อุปกรณ์แล้วไม่ใช่คุณทำงานแค่ทำงานไม่ได้หรอกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอคุณมาเรียนจริงๆเข้าปุ๊บก็โดนหลอกไปซะให้จบไปค่ะ ที่หนึ่งแต่มีนักเรียนหลายคนมากที่มาเรียน ครั้งแรกที่ไม่เรียนเลยอยากเรียนมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างคะที่นู่นบอกสองหมื่นได้อุปกรณ์ที่นู่นบอกหมื่นห้าหมื่นเจ็ดได้อุปกรณ์ถามหน่อยเถอะ ไอ้หมื่นห้าหมื่นเจ็ดสองหมื่นได้อุปกรณ์เขาจะสอนคุณแค่ไหน คุณทำงานได้ไหมหรือเขาเอาของมาขายให้คุณคุณคิดดีแล้วเหรอคะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันถูกและดีมีในโลก ไม่มีใครมาสอนคุณทุกอย่างได้แค่เงินห้าพันหรือหมื่นแล้วเขาสอนคุณรู้เรื่องเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคิดที่มันเยอะๆนะอย่าชอบแต่ของถูกๆคิดว่าจะทำงานได้ไม่ใช่ศึกษาเยอะๆถ้าอยากจะคุยกับนักเรียน นักเรียนของเรามีตัวตนจริงๆนะคะเวลาออก YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณกิ้งก้างมาคุยอาจารย์คะที่อาจารย์บอกว่านักเรียนอะ เรียนอาจารย์ไปแล้วไม่รู้อ่าเรียนหลายที่แล้วไม่รู้เรื่องได้อุปกรณ์แบบพังๆมา หลังไมค์ได้ค่ะมีข้อยืนยันและชัดเจนมากคุณหลังไมค์อาจารย์ได้เลยนะคะ อาจารย์เอาเบอร์โทรนักเรียนคนไหนคุณอยากได้อะไรเขามีโปรไฟล์เรียนที่นู่นเรียนที่นี่เรียนที่นี่เรียนตรงนั้นตรงนี้แล้วไม่ได้อะไร เลยด้วยความรู้หรืออ่าได้อุปกรณ์มาอย่างที่ คิดว่าจะได้แต่มันใช้ไม่ได้เอาจริงๆมาเกาหนังก็จะพังแล้วนะคะ เกาหนังยังเลอะเลยอย่าว่าแต่ไปใช้กับคนจริงนะ ถ้าเอาไปใช้คนจริงล่ะเป็นไง คิ้วใหญ่
คิ้วใหญ่
เพราะว่ามันไม่มีเส้น
สองเส้น
มันจะมีสองเส้นมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยิ่งบางคนยิ่งบล็อกสกอตเทปยิ่งไปกันใหญ่ที่นี่สอนเรื่องบล็อกเทป เดินแบบเนียนแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยที่อาจารย์เดินเนี่ยคุณอ่านเดินไปมันเนียนๆอย่างเงี้ยคิ้วจะสวยไหมคะเนี่ยเดินด้วยเนียนๆอย่างเงี้ยเครื่องก็ชัดเจนคมเส้นคมดูเครื่องนี้สิคะ แล้วงานจะเป็นยังไงล่ะมันมองไม่เห็นเส้นเพราะสีมันเลอะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีงานมันมีผลการทำงานไม่เรื่องเครื่องอันหนึ่งแหละสองสี สีถ้าสีอ่าเขียนว่าน้ำตาล dark หรืออ่าเคมีสามพันระดับ กับสีแบบว่าเออขวดอ่าว่าสักออกมาแล้วดำขวดละสี่สห้าร้อยสามสี่ร้อยแต่ขวดละพันห้า สักออกมาแล้วไม่ดำ ไม่ต้องเก็บงานบ่อย ไม่ต้องวุ่นวายคุณเอาแบบไหนอะนะคะเอาแบบไหนเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้แพงจนแบบทำอะไรไม่ได้ทำให้สามสิบคน ขวดละพันห้าตกทุนการทำคิ้วแค่ห้าสิบบาทเอง สีมันอะแพงแล้วเหรอ ถ้าทำสามสีก็ร้อยห้าสิบยาชาอีกหลอดนึงเท่าไหร่รวมๆไปเสร็จทำคิ้วก็ทุนเท่าไหร่เอง นะคะแต่ถ้าคุณทำสวยคุณก็เรียกแบบค่าแรงค่ามือคุณได้ แล้วคุณทำไม่สวยนะห้าร้อยก็ไม่อยากทำทำฟรียังไม่เอาเลยนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมี demand มี supply มี ความเอ่อมีอะไรที่มัน make sense อะคือมันมันต้องสมเหตุสมผลนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าสนใจที่ทำคิ้วอาจารย์แก้วนะคะที่สาขาอุดรธานีนะคะ
ค่ะ
กับครูหนันนะคะ
ค่ะ
ยิ่งเข้ามาคุยได้จัดโปรถึงสิ้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้าร้อยนะคะกับคุณหนันกับโบเอนะคะที่คุยเบอร์อะไรคะ
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่สามหกเก้าหนึ่งสี่สี่สี่ค่ะ
ด้วยสีอัลฟานะคะของอเมริกานะคะ
สวยมากสีสวยมากค่ะ
นะคะแล้วก็เครื่องดิจิตอลอย่างดีนะคะเอาอีกทีค่ะเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่สามหกเก้าหนึ่งสี่สี่สี่ค่ะ
อ๋อโอเคนี่เบอร์คุณอ่านถ้าเบอร์อาจารย์นกแก้วศูนย์เก้าสี่สองห้าเก้าสองเก้าเก้าสอง ศูนย์เก้าสี่สองห้าเก้าสองเก้าเก้าสองวันนี้หมดเวลายังคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ